เตรียมโกยเงินแสนห้าวันเกิด ดวงเฮง มีเกณฑ์รวยอื้อ โชคใหญ่วิ่งเข้าหา รวยแบบไม่รู้ตัว อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ด้านการเงินนั้นถือว่าการเงินเดินสะพัดได้ลาภลอยเข้ามาจากบุญที่ทำมา คุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานและการเงิน ชีวิตจะราบรื่นขึ้น ส่วนด้านเคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้ทำบุญไหว้และบูชาพระพิฆเนศเพื่อส่งเสริมสิริมงคล ทำให้ตัวคุณเองนั้นร่ำรวยมากยิ่งขึ้น เลขมงคลของคุณคือหมายเลข สามแปดสี่เก้า อาจจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณได้ อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานของคุณนั้น คุณจะทำงานอย่างมีความสุข เพราะผลงานสามารถลบคำหมิ่นประมาทคนอื่นได้ และคุณนั้นหากมีธุรกิจส่วนตัวจะไปได้ดี มีลุ้นรางวัลใหญ่ ด้านการเงินของคุณจะมีโชคลาภเข้ามาจากญาติพี่น้อง สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ ช่วงนี้เลขมงคลของคุณคือหมายเลข หกสิบสอง และหมายเลข ยี่สิบห้า อาจจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปได้ดี อันดับสามสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ดวงหน้าที่การงานโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ดวงปัง สมหวังในเรื่องของโชคลาภเงินทอง สามารถมีเงินทองสะพัด ได้ลาภลอยจากแดนไกล คิดหวังสิ่งใด สำเร็จเป็นแน่ โดยเฉพาะเคล็ดลับเสริมดวงของคุณ ควรทำบุญ ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์หรือโคกระบือ จะส่งเสริมดวงชะตาตัวคุณเอง ให้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ตัวเลขมงคลคือหมายเลข สามสิบแปด และ สี่สิบสี่ ชีวิตจะก้าวหน้าขึ้น หมดหนี้สิน อันดับสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงการงานคุณจะหายเครียด เพราะงานที่มีปัญหาสามารถแก้ไขได้ และคนที่ทำงานส่วนตัว การเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนการเงินนั้น เงินทองเดินสะพัดขึ้น คนที่เป็นหนี้สินจะสามารถปลดหนี้สินได้ภายในเร็ววัน ดวงดีเกินคาด สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตัวเลขนำโชคของคุณคือหมายเลข หกสิบเก้า และ สี่สิบเจ็ด ชีวิตของคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ดวงการงานเด่นเกินหน้าเกินตา การทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ยิ่งทำงานเยอะก็จะยิ่งร่ำรวยมาก หยิบจับค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญบริจาคโลงศพ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาให้ชีวิตดีขึ้น เลขมงคลของคุณคือหมายเลข หกสิบหก ห้าสิบเอ็ด ชีวิตจะก้าวหน้าอาจจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีใหม่โดยไม่รู้ตัว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ